สวัสดีครับ สุขสมบูรณ์เครน บริการเช่ารถกระเช้าถาดใหญ่ฉะเชิงเทราครับ ทีมงานติดตั้งระบบในคลังสินค้า หรือโรงงานขนาดใหญ่ที่แปดริ้ว โทรหาพี่แต้มได้เลยครับ รถกระเช้าถาดใหญ่คือรถยกสำหรับงานที่สูงในพื้นที่ อี อี ซี ที่มาพร้อมกระเช้ากว้างขวางและมั่นคง เหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้คนงานหลายคนพร้อมเครื่องมือหนักในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ บริการนี้เหมาะกับผู้รับเหมาสร้างคลังสินค้าและศูนย์โลจิสติกส์ ทีมงานติดตั้งระบบไฟฟ้าและระบบปรับอากาศ เอช วี เอ ซี และผู้ที่ต้องการตรวจสอบโครงสร้างหลังคาในโรงงานที่มีพื้นที่สูงครับ ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถกะจบครับ แล้วเช่ารถกระเช้าถาดใหญ่ฉะเชิงเทราใช้เฮ็ดหยังได้บ้าง หลักๆเลยก็คือ งานติดตั้งระบบท่อและไฟฟ้าบนเพดานคลังสินค้าสูง งานซ่อมบำรุงและเปลี่ยนหลอดไฟไฮเบย์ การติดตั้งป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ และป้ายโรงงาน และงานทาสีหรือทำความสะอาดอาคารขนาดใหญ่ครับ รถกระเช้าถาดใหญ่ซอยให้งานที่สูงทำได้ง่ายและปลอดภัยในฉะเชิงเทรา เฮามีบริการเช่าพร้อมคนขับที่เชี่ยวชาญ และใบรับรองปจสองครบถ้วนเพื่อความปลอดภัยครับ บริษัทสุขสมบูรณ์เครน สองศูนย์หนึ่งเก้า ให้บริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้วครับ จุดเด่นก็คือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อให้ได้รถเร็วที่สุด อยากได้รถกระเช้าที่ปลอดภัยสำหรับงานอุตสาหกรรม โทรหาพี่แต้มได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด หรือแอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ เอส บี ซี ดอท ซี อาร์ เอ เอ็น อี ครับ แค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถกะจบครับ